สวัสดีค่ะ วันนี้มา Pick a Deck กัน มาดูว่าเรื่องราวของคุณจะอยู่ในไพ่กองไหน เลือกเลยนะคะหนึ่งกองนะคะ กองที่หนึ่งเนี่ยนอกจากเรื่องของไพ่แล้วอยากให้คุณดูหินด้วยเนาะ อันนี้เป็นหิน ametrine เนาะ ก็คือเป็น amethyst แล้วก็มีซิทรินด้วยนะคะ ส่วนกองที่สองเนี่ยมีซิทรินนะคะซิทริน แล้วกองที่สามเป็น spirit amethyst นะคะ จริงๆก็คือมี amethyst กับซิทรินเนี่ยแต่มันปนๆกัน อันนี้เป็นเป็นเป็นตัวของเขาเอง แต่อันนี้เป็นลูกผสมของสองอันนี้นะคะ แต่คุณลองดูว่าคุณชอบหินก้อนไหน แล้วก็ชอบไพ่ชุดไหนนะคะ ลองเลือกดูหนึ่งชุด มันจะมีเรื่องราวและ story อะไรบ้างรอคุณอยู่นะคะ กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ มีอะไรรอคุณอยู่เช็คพลังงานนิดหนึ่งกองที่หนึ่ง คุณได้ไพ่ Descendants นะคะ หรือ Invitation การเชิญชวน อ่ะ กองที่หนึ่งกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหม รอ รองานใหม่ รอเรียนต่อ หรือแม้กระทั่งรอคำเชิญชวนเข้าสู่ความสัมพันธ์ มีเรื่องดีๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ รอคุณอยู่ แต่เท่าที่ดูเป็น energy ของการที่คุณต้องการบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างจะกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะ Descendant คือ Descendant เนี่ยเวลาที่พูดในมุมของโหราศาสตร์ด้วยความที่ไพ่ชุดนี้คือ Star Code Astro Descendant เนี่ยคือจุดที่เรามักจะใช้ดูในเรื่องของความสัมพันธ์ ถึงบอกว่าคุณรอการเชื้อเชิญอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า เล็งๆใครไว้หรือเปล่า หรือว่ากำลังมีความต้องการเข้าสู่ความสัมพันธ์กับใครหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกที ขอดูไพ่อื่นๆมีอะไรอีก ขอสามใบเลยนะคะ สามใบนี้จะเป็นโทนอารมณ์ของคุณในช่วงเวลานี้ ว้าว Conjunction Third House ติงโอ้ energy ของดาวพุธนะคะ ดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารรวมทั้งยูเรนัสซึ่งกำลังจะย้ายราศีด้วยนะคะ ยูเรนัสจะย้ายเข้าไปสู่เรือนแห่งการ Third House นะคะ เรือนแห่งการสื่อสารพอดีเลย กองนี้ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังต้องการจะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ หรือการทำงานคอนเทนต์ ทำงานออนไลน์ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการบินด้วยนะนะ การบินก็ได้นะคะยูเรนัสเนี่ยเป็นเรื่องของการบินก็ได้ การสื่อสาร การเรียนรู้ การเรียนต่อ บอกได้เลยว่าดี คุณจะได้แรง support ที่ดีเป็น energy conjunction นะคะ สัญลักษณ์เนี้ยเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกว่า conjunction เวลามันปรากฏขึ้นใน เออคือเป็นเรื่องของการทำมุมอย่างนี้ดีกว่า เป็นการทำมุมของดวงดาวที่มันเป็นการเสริมกัน เหมือนเพื่อนสองคนมาเจอกัน แล้วก็เอา ข้อดีของแต่ละคนมาแลกเปลี่ยนกันมาช่วยกัน เพราะว่าความหมายของ conjunction เนี่ยเขาแปลข้างล่างว่า alliance alliance ก็คือพันธมิตร กัลยาณมิตร เพื่อนที่ดี ความสัมพันธ์ดีๆ เห็นบอกว่ากองนี้นะคะ มันน่าจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆ partnership นะ บางทีก็อาจจะไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์แบบคู่รักนะ อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนทำอะไรร่วมกัน หรือว่าคุณเจอกลุ่มคนที่ เป็นคนที่มีความคิดความเชื่อที่ส่งเสริมกันไปในทางที่ดีนะคะ เรียกว่ากัลยาณมิตรนั่นแหละ ดีมากเลยนะ จริงๆแล้วเป็นไพ่ที่ดีมาก Energy ของกองนี้สำหรับคนที่เปิดและเลือกกองนี้นะคะ บอกได้เลยว่า ความสัมพันธ์ของคุณมันก็ตรงกับเรื่องของหินนะ หินก้อนนี้อย่างที่บอกก็คือเขามี energy ของทั้ง คุณจะเห็นเขามีสีเหลืองๆ และอีกอันก็เป็นสีม่วงๆ ถูกไหมคะ เนี่ยคือข้อดีของสองอย่าง มันคือ การผสมกันของของพลังงานของด้าน ความอุดมสมบูรณ์ เงินทองข้าวของทรัพย์สินนะคะ ซิทริน และในขณะเดียวกันอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือ amethyst คือพลังงานของจิตวิญญาณของการพัฒนา มันเหมือน โลกทั้งสองด้านของคุณค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วคุณจะเจอคนที่เข้ามาและเป็นคนที่พร้อมจะพาคุณเติบโตไปในทั้งสองด้านนะ ดีมาก ดีมากๆเลยแหละ energy ที่ดี ขอเปิดสี่ใบเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห ได้พลูโต พลูโตกำลัง active มากๆในตอนนี้ พลูโตเพิ่งย้ายราศี และพลูโตเองเนี่ย จะว่าไปก็เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Scorpio นะคะ Scorpio เนี่ย ดาวพลูโตเนี่ย เป็นดาวแห่งอำนาจนะคะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนของราศีพิจิกหรือ Scorpio มีเรื่องที่ จะพูดว่าคุณจะต้องเผชิญ แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของปัญหาที่จะต้องไปเผชิญหรือเป็นอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ แต่เป็นเรื่องที่คุณจะต้องไปเผชิญหน้ากับความเป็นจริงบางอย่าง กับความเข้าใจ ในระดับลึกบางอย่าง สัจธรรมบางอย่าง หรือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้การที่คุณจะได้รับการ พลังงานนี้คือพลังงานของการเปิดโลกทัศน์ของคุณให้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง ให้เห็นทุกอย่างในสิ่งที่มันควรจะเป็น <coughs> ความชัดเจนในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะ ความชัดเจนในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความเข้าใจที่คุณมีกับตัวเอง ลึกๆในใจตัวเอง หรือกับคนที่ใกล้ตัวของคุณ ถ้าในกรณีนี้ มันอาจจะเป็นเรื่องของการเปิดใจ คือพอดีมันได้ไพ่ Libra และ Gemini ด้วยนะคะ เอาตรงๆนะกองที่หนึ่ง ถ้าความสัมพันธ์ที่คุณรออยู่ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคะหมายถึงคนที่คุยหรืออะไรที่มันยังคลุมเครือ หรือว่าคุณยังไม่มั่นใจในตัวเขาอะคุณเองรู้อยู่แล้วคำตอบ ว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ คุณต้องบอกตัวเองอย่างไม่ ไม่โกหกตัวเองนะ อืม ไม่โกหกตัวเอง เดี๋ยวขอขยายไพ่นิดนึง อ่า ในมุมนี้คุณจะได้เห็นไพ่ ครบ คุณจะต้องไม่หลอกตัวเองนะ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่พาคุณเติบโต คุณจะรู้ เพราะพลูโตเนี่ยมันเป็นพลังอำนาจบางอย่าง ถ้าพลังอำนาจนี้มันส่งเสริมให้คุณยิ่งเติบโต ยิ่งแข็งแกร่งนะคะ แล้วคุณเองรับมือกับพลังงานลักษณะนี้ได้เนี่ย คนที่จะรับ อะไรแบบนี้ได้ก็จะมี คนที่มี placement อยู่ใน Scorpio หรือว่าเป็นราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิก หรือว่าเป็นคนที่มี ดวงดาวที่ค่อนข้างเรียกว่าดวงแข็งอะดวงแรงอะถ้าคุณรู้ตัวคุณเป็นคนแบบนั้น คุณรับมือได้กับพลังงานหรือว่า energy ที่กำลังจะเข้ามา สิ่งที่คุณจะต้องดูนะคะคือเรื่องของ คำพูดคำจาความคิดอะไรของคุณในช่วงเวลานี้ คุณได้ไพ่ Gemini ซึ่ง Gemini เนี่ยมันก็คืออารมณ์เดียวกันกับ Third House มันเป็นพลังงานของการสื่อสาร การสื่อสารที่คุณจะต้องใช้ในช่วงเวลานี้ต้องใช้คำพูดที่ฉลาด ใช้คำพูดที่ระมัดระวัง ใช้คำพูดที่ก่อให้เกิด การสร้างสรรค์ สิ่งที่คุณจะต้อง หลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดเลยคือการนินทาว่าร้าย การให้ร้ายคนอื่น หรือการ ใช้ แม้กระทั่งคอมเมนต์ใน ในโซเชียลมีเดีย อยากให้คุณระวังในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะ คิดให้ดีไตร่ตรองให้ดีก่อนพูดก่อนทำอะไรก็ตาม เพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้คุณจะเจอคนที่มีอำนาจ หรือคนที่สามารถ ไม่เชิงว่าจะจะชี้เป็นชี้ตาย แต่ว่าคนคนนี้อำนาจเนี้ย ถ้าคุณ คลิกได้ถูกที่มันจะพาให้คุณเนี่ยเจริญเติบโต support คุณไปยาวๆเลย แต่ถ้ามัน พลิกไปด้วยการที่คุณอาจจะพูดอะไรไม่ทันได้ระวัง หรือว่าคุณสื่อสารโดยไม่เรียบเรียงให้มันดีๆไว้ก่อนเนี่ย มันอาจจะพลาดโอกาสบางอย่างไป เข้าใจใช่ไหมคะ มันเหมือนกับถ้าคุณจะต้องไปสัมภาษณ์งาน เตรียมตัวให้ดีนะคะ เป็นตัวของตัวเองนี่แหละ แต่ว่าคุณจะต้อง คิด ไตร่ตรองทุกอย่างให้ดีก่อนที่จะนำเสนอออกไป ถ้าคุณทำคอนเทนต์หรืออะไรก็ตามในช่วงเวลานี้ต้องบอกคุณนิดนึงว่า อย่าทำคอนเทนต์ที่ล่อแหลม อย่าทำอะไรก็ตามที่มันเกิดความถาม ถ้าคุณจะต้องทำในสิ่งที่ ทำให้มี เปิดช่องให้มันมีโอกาสในการโจมตีมันจะลำบากนิดนึง แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ถ้าคุณเดินถูกทาง คุณคิดพูดทำในสิ่งที่ดี อำนาจอื่นๆใดๆก็ทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะว่าข้างในของคุณน่ะต้องการที่จะนำเสนอและส่งออกแต่สิ่งที่ดีๆ ลองถามเจตนาตัวเองทุกครั้งนะคะในการคิดการพูดการทำของคุณเนี่ย เอ่อ มันทำเพื่ออะไรนะคะ เช็คเจตนาของตัวเองทุกครั้ง แม้กระทั่งการที่คุณจะให้ feedback ใครสักคน หรือบางทีคุณรู้สึกว่าคุณหวังดีกับคนคนหนึ่งมากๆ แต่ว่า เช็คใจตัวเองดีๆว่าจริงๆแล้วข้างในน่ะมันอยากให้ feedback เพราะว่าความรักความเมตตาจริงๆหรือเปล่า นะ อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องเตือนกันไว้ เพราะไพ่ของคุณเป็นไพ่ที่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเยอะ แล้วก็มันมีเรื่องของผู้มีอำนาจ ผู้ที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มัน ถ้าถูกใจเขา ก็ไปโลดอะนะ มันเป็นจุดที่มันจะช่วยคุณได้ส่งเสริมคุณได้ บางคนอาจจะปฏิเสธว่าฉันไม่ต้องการให้ใครมา support ฉัน ฉันทำอะไรด้วยตัวเองได้ จะบอกคุณว่าบางครั้งในชีวิตเนี่ย มันจะมีครั้งหนึ่งในชีวิตที่อยู่ๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ว่าอยู่ๆก็มีคนที่เข้ามา support มาเกื้อหนุนเรา ถูกชะตาเรา รู้สึกว่าอยากจะให้เราเติบโต โดยที่เขาเองก็แทบจะไม่ได้อะไรจากเรา อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงตัวเองก็เคยเจอแบบนี้มาแล้ว เขาแค่อยากจะ support คุณ เพราะว่าคุณหนึ่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ สอง คุณดูเป็นคนดีนะ ถ้าคุณเป็นสิ่งที่ เป็นอะไรดีๆอ่ะ มันพร้อมที่จะมีคนอยากจะสนับสนุน เพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากให้คนแบบคุณเนี่ยมันเติบโต และเป็นตัวอย่างที่ดีกับสังคมนะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ ด้วยความที่คุณได้ไพ่ Descendant และ Libra กองนี้อาจจะมีโอกาสในการเจอความสัมพันธ์ดีๆในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อย่างที่บอกค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่พากันเติบโต แล้วก็ สร้างความสุข สร้างความรู้สึกสบายใจนะ คุณได้ไพ่ใน energy ที่ความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะคะ แต่อย่างที่บอก คุณรู้ตัวอยู่ว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ตอนนี้มันใช่หรือไม่ใช่ นะ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันใช่โดยที่ไม่เข้าข้างตัวเองนะ มันก็จะ มันก็จะโอเคแหละ แต่ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่กดคุณเอาไว้ ทำให้คุณได้ไม่ ไม่มีโอกาสได้เป็นตัวของตัวเอง หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ลักษณะของความหึงหวง ความ เอ่อ บังคับกดขี่อะไรบางอย่างเนี่ย บางคนนะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์บางเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่จะรู้สึกแบบนี้ มันก็จะเป็นโอกาสในการที่คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองออกจากความสัมพันธ์แบบนี้ เพื่อไปเจอความสัมพันธ์ที่ดีกว่านะคะ ประมาณนี้แหละกองที่หนึ่งนะคะ ก็ขอให้พลังงานของมวลรวมทั้งหมดที่คุณได้รับในวันนี้สร้างสรรค์สิ่งที่ดี และ support ให้คุณเติบโตขึ้นไปค่ะ ขอให้คุณพบกับความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ กองที่สองนะคะ ต่อกันไปยาวๆเลยเนาะ กองที่สองคุณได้คุณเลือกซิตรินนะ ซิตรินอันนี้เนี่ย คือกล้องมันอาจจะไม่ชัด แต่ว่าน้ำใสแจ๋วเลยอะสวยมากนะคะ สวยมาก แล้วก็เป็น energy ของพลังงานที่เกี่ยวกับเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณกำลังรอ บางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานก่อน ใบที่แรกที่จะเป็นเรื่องของพลังงาน อ่ะ โอเค Deep Freeze คุณรอบางอย่างจริงๆนั่นแหละ แต่ไอ้สิ่งนั้นมันยังไม่มาสักที โอกาส การเงินนะคะ ความสำเร็จบางอย่าง หรือสิ่งที่คุณตั้งใจทำนะคะ ก่อนหน้านี้แล้วก็ ทำไปแล้วแต่ยังไม่ได้ผล อืม นี่คือพลังงานของคุณเนาะ คุณถึงเลือกไพ่กองนี้ ไพ่กองนี้คือ The Enchanted Map คือไพ่แห่ง แผนที่ชีวิตนะคะ คำแนะนำในการเดินทาง คุณเกิดความวิตกกังวล หรือมีความลังเลสงสัยบางอย่างเกี่ยวกับเส้นทางที่คุณเดินอยู่ คุณต้องการ support บางอย่าง คุณเลือกซิทรินเนี่ย เพราะคุณต้องการแรง support บางอย่าง หรือสิ่งที่คุณอยากจะทำเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ทุน หรือจะต้องใช้แรง support ความช่วยเหลือบางอย่าง รู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเรื่องของการเงิน เป็นเรื่องของ movement อืม energy ของกองนี้นะ บอกตรงๆคุณรู้สึกว่าตัวเองติดขัดอยู่ใช่ไหม stuck อยู่ใช่ไหม ตอนนี้คุณต้องการ move ไปข้างหน้าอย่างสุดๆ ข่าวดีก็คือในวันที่เราทำคลิปเนี้ย จริงๆที่ตัดสินใจทำคลิปเนี้ย เพราะมันเป็นวันที่ดาวซึ่งเดินถอยหลังมาระยะหนึ่งคือดาวอังคารเนี่ยเริ่มเดินหน้า เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจ <coughs> ถ้าใครที่ต้องรู้สึกตัวตั้งแต่ประมาณคลิปนี้ทำเดือนกุมภา หกแปดนะคะ ตั้งแต่เดือนธันวาหกเจ็ด มาจนถึงตอนนี้ ติดขัดมีปัญหาเจออะไรที่ทำให้คุณเหมือน ย่ำอยู่กับที่หรือรู้สึกเดินถอยหลังด้วยซ้ำอ่ะ ข่าวดีคือมันกำลังจะ move แล้วนะ deep freeze คือ deep freeze คือเหมือนเหมือนทุกอย่างเป็นน้ำแข็งอะนึกออกไหมคะ อืม แต่ movement อะคือการเคลื่อนตัวไปข้างหน้าแถมคุณ <coughs> มีเข็มทิศในการที่จะชี้ทางด้วยนะ แคมปัสคือเข็มทิศ เพราะฉะนั้น มีแววว่าสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณรอคอย มีแนวโน้มที่จะเดินไปในทิศทางที่ใช่เนาะ โอ้ เยี่ยมเลยค่ะ ได้ไพ่ทาลิสมัน อ่า energy เหล่านี้เป็น energy ของการ หลุดออกจากหล่มนะคะ ถ้ารถมันติดหล่มตอนนี้ก็จะมีคนนะคะที่จะมาชี้ทางมา support บอกทางคุณ คนที่จะมาช่วยส่งเสริม ถ้าคุณรอ คือบางทีเราก็ไม่ได้ต้องการให้ใครมาช่วยเหลือนะ แต่ในบางจุดในบางครั้งในบางช่วงของชีวิตค่ะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีมือบางมือที่ยื่นเข้ามานะคะ ก็จง รับโอกาสนั้นไว้นะคะ รับโอกาสนั้นไว้ด้วยความรู้สึกขอบคุณ เพราะว่าบางทีคนเหล่านี้ต้องการมาช่วยคุณ เขาก็ไม่ต้องการที่จะได้อะไรตอบแทนหรอก แต่เขาเห็นว่าในจุดที่เขาอยู่เนี่ย เขาสามารถที่จะช่วยได้นะคะ เขาก็จะทำในสิ่งนี้ให้คุณ Unexpected visitor อ๋อ มี surprise รออยู่ โอ้ มี wide open เปิดใจนะคะ กองนี้อยากให้คุณเปิดใจในเรื่องของทัศนคติความคิดของคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของคน บางทีคุณมีเรื่องของการที่คุณไม่ค่อยไว้ใจใครเท่าไหร่ คุณมีความรู้สึกว่าไม่ ไม่อยากที่จะเปิดใจหรือไม่อยากที่จะทำงานร่วมกับใคร สังเกตได้ว่ากองนี้อยากจะโซโล่และอยากจะทำเองนะคะ แต่มันหลีกหนีไม่ได้ ไม่ได้อะ มันเป็นพลังงานที่จะต้องเจอ เป็นคนที่จะต้องพบ เป็นคนที่จะเข้ามาในชีวิต ที่จะมาชี้เส้นทางหรือมาช่วย support คุณนะคะ อยากให้คุณเปิดใจให้กว้าง เปิดใจรับมิตรภาพนะ บางคนเนี่ย อืม พูดอย่างนี้ บางคนเป็นคนที่เคยเจ็บมาก่อน โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อน กับ partner หรือเคยร่วมลงทุนทำอะไรมา แล้วอาจจะเจออะไรที่ไม่ค่อยโอเคอ่ะ อยากให้คุณเปิดใจนะคะ wide open คือเปิดใจ เปิดรับพลังงานดีๆ เปิดรับ มิตรภาพดีๆนะคะ เปิดรับโอกาสดีๆ ซึ่งถ้าใจคุณเปิด พร้อมเปิดนะ พร้อมที่จะเรียนรู้ แน่นอนว่าทุกอย่างมันไม่ได้มาถึงแล้วมันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกใจเราหมด แต่บางทีการเปิดใจให้กว้างที่จะเรียนรู้ พบผู้คนใหม่ๆ เจอสังคมใหม่ๆ อาจจะช่วยอะไรคุณได้เยอะนะคะ นี่ไง encourage เห็นไหมเป็นรูปของยีราฟสองตัวที่เขาจะ support กันอะกองนี้เอาตรงๆนะ ทัศนคติของคุณในการที่ไม่อยากยุ่งกับใคร มีอารมณ์ introvert หน่อยๆของคุณอะมันต้องทิ้งไปแล้วนะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องมีความ active มี action มากขึ้น เจอผู้คนมากขึ้น ออกมาจากโลก เหมือนคุณอยู่กับตัวเองมาเยอะ หรือคุณต้องการที่จะทำอะไรด้วยตัวเอง บางคนนี่อยากจะ work from home ไม่ต้องการที่จะเจอใครอะไรเท่าไหร่ แต่ตอนนี้มัน energy นี่มันไม่ได้แล้วอะมันต้องโตนะคะ การเติบโตของคุณเป็นการเติบโตเพื่อที่จะได้ คือการเปิดตัวของคุณมันไม่ได้เพื่อที่จะ มันไม่ใช่แค่ในระดับของการที่คุณจะเจริญเติบโตหรือประสบความสำเร็จนะ แต่มันเพื่อที่จะเปิดล็อกบางอย่างในใจของคุณ โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของความรู้สึกที่มีกับมนุษย์คนอื่นๆ เอ่อ มีคนพูดว่าในยุคสมัยนี้ผู้คนผูกพันกันน้อยลง มีคนพูดเรื่องนี้เยอะมากขึ้น เวลาคนเราผูกพันน้อยลง มันอาจจะรู้สึกว่าเมื่อเราไม่ผูกพัน ถ้ามันมีความผิดหวังมันก็ไม่เจ็บปวด แต่ส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์นะคะ ก็คือความที่มนุษย์เราจะต้องอยู่ด้วยกันในสังคม เราจะต้องมีการผูก เอ่อ ผูกพันโยงใย เพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่างที่งดงามอะ ลองมองหาความสัมพันธ์ สิ่งงดงามในความสัมพันธ์ หรือว่าในโอกาสที่จะเจอผู้คนใหม่ๆ กลุ่มใหม่ๆ สำหรับกองนี้สำคัญมากนะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ชีวิตของคุณเติบโตไปในระดับหนึ่ง เนี่ย come together เห็นไหมคะ เป็นไพ่เนี่ยเป็น energy นี้ อืม Come together ถ้าคุณเป็นคนที่ เจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมาก่อน และยังไม่ เหมือนใจคุณยังไม่เปิดรับอะ ที่จะพร้อมที่จะมาเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยนะ ไม่ใช่แค่ partner นะ เพราะว่า ไพ่ไพ่เซตนี้กำลังบอกให้คุณเปิดใจนะคะ เปิดใจแล้วก็กลับมาเป็นคนมองโลกในแง่ดีอีกครั้ง คุณเป็นคนที่น่าจะเคยมองโลกในแง่ดี แล้วก็เป็นคนที่มองโลกสดใสมาก่อน แต่ไม่รู้ว่าด้วยอะไรก็ตามมันทำให้คุณปิดตัวเองลงนะคะ บางทีคุณก็ไม่ได้แยกย้ายไปไหน ไม่ได้ ก็คือยังใช้ชีวิตปกติอะ แต่ลึกๆเนี่ยคุณเริ่มมีความรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยเปิดใจหรือว่าไม่ไม่ค่อยมีความเชื่อใจ ผู้คนเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นประสบการณ์บางอย่างที่มันตกค้างอยู่ในใจ อยากให้คุณเคลียร์อารมณ์ตรงนี้ไป เปิดใจสบายๆ เปิดรับนะคะ มันมันไม่มีอะไรจะเสียนะคะ เพราะว่าการที่เราจะให้ใจใครไปเนี่ยมัน ก็คือมันก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราเราลองเปิดเราอาจจะมีโอกาสได้เจอความสัมพันธ์ดีๆนะคะ ในขณะเดียวกันนะ encouragement กับ come together อาจจะเป็นสิ่งที่บอกคุณให้ทำ กับผู้อื่นด้วย เช่น ให้ความสนับสนุนผู้อื่น แล้วก็ทำงานร่วมกันกับผู้อื่น ทำงานเป็นกลุ่ม เพราะว่ากองนี้นะคะ กองที่สอง ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะ พัฒนาตัวเองอะ บางทีคุณต้องอย่าอยู่คนเดียว มันเป็น energy ของการที่จะต้องทำอะไรร่วมกันกับผู้อื่น สร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะ โดยภาพรวมไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันติดขัดอยู่ ตอนนี้มันเริ่มเดินหน้าแล้ว มันเริ่มมีเส้นทางที่ชัดเจน สิ่งที่คุณจะต้องทำคือเปิดใจ เปิดรับนะคะ สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา ผู้คนใหม่ๆที่จะเข้ามา energy ใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็มีความรักความเมตตาให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ให้ความช่วยเหลือ ให้ความสนับสนุน ทำอะไรก็ได้ ถ้าคุณจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือใคร ก็ ก็จงทำนะคะ โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน เพราะว่าโดยไม่รู้ตัวหรอกเมื่อเราได้ช่วยเหลือคนเนี่ย คนที่เราช่วยเหลืออาจจะไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไป เป็น pay it forward นะ เคยได้ยินใช่ไหมคะ ก็คือทำดีต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่ให้โลกใบนี้มันน่าอยู่และมีความ สวยงามมากขึ้นนะคะ มีความผูกพัน มี มีความงดงามของความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ ในโลกใบนี้ นี่ก็เป็นไพ่กองที่สอง หวังว่าเป็น energy ดีๆ ที่คุณจะเปิดรับนะคะ แล้วก็ขอให้เป็น เนี่ยค่ะ เป็นเข็มทิศชี้ทางให้ชีวิตของคุณเดินไปในจุดที่ดีขึ้นนะคะ กองที่สาม เป็นไพ่ทาโร่นะ แล้วคุณก็เลือก Amethyst นะ Spirit Amethyst ด้วยนะ ไม่ใช่ Amethyst ธรรมดา เพราะฉะนั้นดูซิว่าไพ่จะ ตรงกับที่คิดไว้ไหมกองนี้ อืม ข่าวดีรอคุณอยู่ มีข่าวดีที่คุณรออยู่ แล้วก็กำลังจะเข้ามานะคะ เร็วๆนี้สิ่งที่คุณต้องการโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน หรือความสำเร็จบางอย่างมันกำลังชี้มาที่คุณนะคะ เร็วๆนี้เลย อาจจะมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ โอเค เป็นไปอย่างที่คิด ไพ่ที่คุณได้แล้วก็กระชอกมาเลยเนี่ย ต้องเก็บมาคือ The Star ความสมหวังบางอย่าง ความต้องการบางอย่าง ความหมายว่าความฝันบางอย่างที่คุณรอคอยอยู่ ข่าวดีกำลังจะเข้ามานะคะ ขอให้คุณน้อมรับไว้นะ แต่อย่างที่บอกคือมันเป็น energy ของ เอ่อ Spirit Amethyst <coughs> มันเป็นสิ่งที่ใช้คำว่าคุณได้สะสมความดีบางอย่างนะคะ แล้วมันกำลังจะได้รับการตอบแทน อืม ดีอะ The Star ก็เป็นเรื่องของชื่อเสียงด้วย เรื่องของความสำเร็จด้วยนะคะ ความหวังความฝันอะไรก็ตามที่คุณต้องการ อู้ ความสัมพันธ์ก็ดีค่ะ Two of Cups โอ้ Six of Pentacles <coughs> แต่ว่า Six of Pentacles เนี่ย เอ่อ คือมันเป็นการเงินที่เข้าและออก แต่ว่าเป็นการ จะว่ามันเป็น energy ที่ดี เป็น energy ของการ support การช่วยเหลือ Six of Pentacles เป็นไพ่ของผู้ที่มีจิตเมตตา ผู้ที่ไม่เคย เรียกว่าคุณไม่เคย คุณลองสังเกตดูเหอะ คุณไม่เคยอัตคัด เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีความตระหนี่ ไม่มีความหวงแหนในเรื่องของ เอ่อ ไม่ได้เก็บอะไรเอาไว้คนเดียวนะคะ เป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทาน เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ แล้วก็ไอเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำมา จนสะสมมาให้ความสำเร็จบางอย่าง ความสัมพันธ์ดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ในบางครั้งเนี่ย ทุกครั้งนะ เวลาเปิดไพ่นะ เวลาคุณกำลังอยู่ในโหมดที่รู้สึกว่าชีวิตมันไปในทางที่ดี มันจะมีตัวหนึ่งเข้ามาแล้วคอยบอกว่า โอ้ยนี่มันคงไม่อยู่กับเราถาวรเนาะ ไอ้ความสุขนี้มันจะอยู่กับเราตลอดไปไหม มันจะมีไอ้ตัวที่ชอบเข้ามาตอนที่เรากำลังแฮปปี้หรือประสบความสำเร็จว่า เอ่อ กลัวว่าจะสูญเสียมันไป แต่เอาตรงนี่พูดตรงๆ อาจจะคุณอาจจะไม่ชอบคำพูดนี้ แต่มันไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราถาวรอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวล ยังไงเนี่ยมันไม่ มันก็ไม่ค้างอยู่แบบนี้หรอก มัน มันเข้ามาแล้วมันก็มีจากไป เป็นเรื่องปกติ แต่ในขณะที่มันเป็นโอกาสที่คุณกำลังจะได้ใช้ความ พูดง่ายๆว่าได้รับบุญเก่าที่เข้ามาก็ทำไปเถอะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือ ทำ ทำใหม่ด้วยไง ทำบุญใหม่ ทำสิ่งที่ดีสะสมไปเรื่อยๆอ่ะ คือมัน มันเป็นทางเดียวที่คุณจะทำได้ แทนที่จะไปวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือว่ามันจะมีนะอารมณ์ที่เรียกว่ากลัวสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้มันจะสูญสลายหายไป แต่ถ้าคุณเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงตามสัจธรรม คุณจะรู้ว่ามีพบก็มีพรากนะ มี มีสรรเสริญมีนินทา มียศเสื่อมยศ มีลาภเสื่อมลาภ ฟังดูมันอาจจะ negative แต่มันเป็นเรื่องจริง ถ้าเรายอมรับมัน แล้วก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถาวรมั่นคง มันไม่แน่นอน สิ่งเหล่านี้ไม่มีปัญหาของคุณนะคะ กับคุณ แต่ว่า Six of Swords ยังหมายถึงเรื่องของการเดินออกจากปัญหาบางอย่างด้วย ถ้าคุณเจอเรื่องราวบางอย่างที่มันค้างคาใจที่คุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะ มันก็อาจจะมีในช่วงเวลาเดียวกันเนี้ยที่คุณขอถอยออกมา ก็เท่านั้นเองนะคะ อ่า มันอาจจะเป็นเรื่องของการโยกย้าย การย้ายบ้านย้ายทำงาน ที่ทำงาน หรือว่าการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมก็เป็นไปได้นะคะ อืม พอได้ซอสก็มากันสองใบเลยเนาะ Five of Swords เมื่อกี้พูดไปแล้วในเรื่องของความคิด เอ่อ แต่อันเนี้ยจะบอกว่ามันเป็นเรื่องในอดีต หรือเป็นเรื่องบางอย่างที่มันอยู่ในใจของคุณที่คุณไม่ยอมปล่อยวาง บางทีไพ่นี่มาเตือนว่าไหนๆชีวิตก็กำลังจะเจอกับสิ่งที่ดี ความสัมพันธ์ดีๆนะคะ โอกาสดีๆ อย่าสปอยมัน อย่าไปทำ ทำลายมันด้วยความคิดวิตกกังวลในสิ่งที่ยังไม่มาถึง หรือว่าความคิดย้อนไปในเรื่องเก่าๆ ซึ่งมันผ่านมาแล้วแล้วทำอะไรไม่ได้ บางทีสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้โอกาสและความสุขที่กำลังจะเข้ามา มันกร่อยอะ แทนที่จะได้ร้อยก็ไปทอนมันด้วยความคิดหรือว่าอารมณ์หรือความรู้สึกที่เป็นลบนะคะ ไพ่ที่คุณได้อีกใบคือ Seven of Pentacles นะ เป็น energy ที่ดีๆ มา support ไพ่ชุดบนให้คุณดูว่าไม่ต้องห่วงทำได้หมดทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็ Justice ในมุมนี้นะ คือบางทีเขาจะมองว่า Justice เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรม เรื่องของความสมดุล แต่มองว่าตอนนี้คุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่คุณทำไปแล้ว สิ่งที่คุณได้ลงมือลงแรง ตั้งใจทำความดี คุณ <coughs> กำลังจะได้รับผลตอบแทนในเรื่องนั้น บางทีบางสิ่งบางอย่างที่ก่อนหน้านี้นะคะ โดยเฉพาะอาจจะเป็นช่วงประมาณตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะ คลิปนี้ทำเดือนกุมภาพันธ์หกแปดใช่ไหม อะไรที่มันตก มันเหมือนติด ติดขัดน่ะ ติดขัดมาตลอด ตอนนี้พลังงานมันเดินแล้ว มันเปิดแล้ว เพราะว่าในวันที่วันทำคลิปเนี่ย ดาวที่เดินถอยหลังอยู่คือดาวอังคารเนี่ยเดินหน้านะคะ พลังงาน action มัน move ไปข้างหน้าแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าจมอย่าติดอยู่กับอดีต หรือกังวลไปในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ มันเหมือนอย่างที่บอกอะค่ะ มันมา spoil ไอ้สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น แทนที่เราจะได้สุขกับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ happy กับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไป วิตกกังวลกับมัน สิ่งที่จะบอกคุณอีกอย่างสำหรับกองที่สาม คือเรื่องของการอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบัน การดูแลความคิดความรู้สึกอารมณ์ของตัวเองเนี่ย ก็คือ การอยู่กับปัจจุบันไม่ส่งจิตออกนอก การส่งจิตออกนอกคือ เดี๋ยวก็แวบไปคิดเรื่องอย่างที่บอกค่ะ เรื่องในอดีต หรือว่าเรื่องในอนาคต อยู่ทุกที่เลยยกเว้นตรงที่คุณอยู่นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำมากๆเลยก็คือกลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจ ฝึกสมาธิ grounding นะคะ หรือทำอะไรก็ตามที่ทำให้คุณกลับมาอยู่ตรงจุดที่คุณยืน สำรวจกายก็ได้ สแกนร่างกายก็ได้ มันมีเทคนิคเยอะแยะที่ทำให้คุณกลับมาอยู่ตรงจุด ที่คุณอยู่ here and now นะคะ บางทีไม่ต้องคิดอะไร here and now here ก็คือ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ now ก็คือขณะนี้นะคะ กลับมาอยู่กับ here and now เอ่อ พลังงานโดยรวมของคุณนะ ถ้าคุณได้ทำความดีมานะ สิ่งที่กำลังจะมาตอนนี้คือผลตอบแทนของความคุณงามความดีที่คุณทำเอาไว้ ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาเสริมให้คุณเจริญก้าวหน้าขึ้นไปอีก แล้วก็ทำให้คุณสร้างความดีขึ้นอีกในชีวิตนะคะ อย่างที่บอกกองเนี้ย รู้แล้วคุณเลือกหินก้อนเนี้ย คุณไม่ธรรมดานะ คุณเป็นคนที่สามารถที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ได้อีกแน่นอนนะคะ ขออย่างเดียวว่าขอให้อยู่กับปัจจุบัน ขอให้เข้าใจทุกอย่างตามความเป็นจริง ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ คุณพบกับความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ